Gen C Reporter ทีมพระนักสื่อสารอาเซียน ชมรมรวมพี่น้องไตจังหวัดเชียงใหม่พาไปติดตามการเผยแผ่พระพุทธศาสนาผ่านทางวัฒนธรรม เพื่อสร้างการเรียนรู้อยู่ร่วมกันอย่างหลากหลายในสังคมนะครับ ติดตามจากรายงานครับ
ความหลากหลายทางชาติพันธุ์ และการผสมผสานของพหุวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไป ทั้งความหลากหลายทางด้านภาษาและวัฒนธรรมในภาคเหนือ ที่ต้องปรับตัวให้เข้ายุคสมัย เช่นเดียวกับชมรมรวมพี่น้องไต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ของพระนิสิตนักศึกษา
วัตถุประสงค์หลักๆที่ทำนะคือ 1 เรื่องการศึกษา 2 ศิลปะวัฒนธรรมที่ต้องการให้อนุรักษ์ไว้ 3 ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เมื่อยามทุกข์ยากลำบาก แล้วก็ให้พระสงฆ์เนี่ยเป็นผู้นำ 4 ให้มีโอกาสด้านการศึกษาที่ไม่อาจจะเป็นไม่ใช่อาจจะมจรระดับมัธยม ก็ได้นะ เราจะทำยังไงให้เขาเหล่านั้นมีโอกาส เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต่อมาพวกเราก็จะเห็นว่าอาจารย์ก็มาเปิดโครงการสอนภาษาไทย นะที่ทำกันทุกวันอาทิตย์
อย่างเฮาเหตุการณ์เฮาก็ช่วงนี้เฮาก็ต้องใจลิกไทยเฮามาอยู่เมืองเปิ้นเฮาก็ต้องใจลิกเปิ้นนะคะเนาะก็เฮาก็ตีเอาลิกคันเฮามาเฮียนฮู้อยู่ในเฮาก็ติใจกับชีวิตประจำวันเฮาอย่างเช่นเฮาขายของเฮาก็ต้องอ่านลิกไทยเป็นเมื่อเร็วค่ะเนาะเพราะเฮาหมอลีเนี่ยก็ กขายของมันก็เต ก็ขายอะไรครับเพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาแบบ เหตุการณ์ส่วนใหญ่ก็เขาจะเป็นเหตุการณ์ในออนไลน์เนี่ย
ค่ะตีน้องหอมไรไม้เฮียนตีห้องเฮียนในไหนก็ไรป้าลิกไล่ภาษาไทยไหนค่ะเนาะยอก็เต็มมีหลายๆภาษาที่เฮาเลย เลยเลือกเฮียนไหนค่ะเนาะยอก็ น้องหอมก็เลยป้าอ้อยโกอ้อยเซเฮเลยตั้งฮู้ตั้งหันไหนค่ะเนาะก็น้องหอมก็ยินดียินโจมขอบใจเนอ เจ้าครูเฮาเขาตีเสียสละเสียก็มาสอนปัน ลูกเฮียนเฮาเขากูก็นะคะเนาะตีเลยมีตั้งฮู้ตั้งหันเฮก็ปอกมือนะคะเนาะ
นอกจากการเผยแผ่หลักธรรมะในการดำรงชีวิตแล้ว ยังส่งเสริมในเรื่องของการศึกษา ภาษาและศิลปวัฒนธรรม โดยผ่านชมรมรวมพี่น้องไต ที่รวมตัวกันนำพระพุทธศาสนา เข้ามาเป็นตัวเชื่อมในการเผยแผ่วัฒนธรรมในคนรุ่นใหม่ พระลาวแลง พระนักสื่อสารอาเซียน รายงาน